ครับกับสวัสดีพี่น้อง FC ทางช่องของเซียนนาดีนะครับ ครับมาคุยกันหลังหวยลาวออกนะครับแล้วก็เซียนนาดีก็ สิปล่อยตัวเลขแนวทางพร้อมไปเลยเด้อครับเด้อเพราะว่ามื้อนี้เซียนนาดีติดธุระ จะไปประชุมนะครับไปประชุมไอ้ กลุ่มเกษตรนะครับกลุ่มเกษตร แล้วก็ ได้ประชุมโดนนะครับก็ได้สิลงคลิปช้านะครับเซียนนาดีก็สิมาลงคลิปตั้งแต่เช้านะครับ ครับมีผู้ใดโชคผู้ใดหมานบ่เนาะพี่น้อง FC นะครับทางช่องนะครับ เมื่อคืนนะครับเจาะเลขวิ่ง2นะครับมา เขาแต่เลขเจาะนะครับเลขเจาะเลขวิ่งนะครับ <coughs> ครับก็สิมาสรุปทุกอาจารย์นะครับที่เซียนนาดีตาม ให้พี่น้องเฮานะครับมื้อนี้ ไปพร้อมกันแล้วก็สิปล่อยตัวเลขแนวทางไปพร้อมนะครับเด้อ เอามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ เข้าเรื่องกันเลยนะครับเพราะว่า เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับผม ก็บ่หลายสำนักนะครับมื้อนี้นะครับเซียนนาดีลงตามให้พี่น้องเฮา รอบวันจันทร์เนาะครับเนาะบ่ได้ตามยังหลายอาจารย์ที่เซียนนาดีบ่ได้ตามให้พี่น้องเฮานะครับ ก็ เป็นหยังสาเหตุคือบ่อยากตามหลายนะครับเพราะมัน ตัวเลขสิเฮ็ดให้พี่น้องในกลุ่มสับสนนะครับกลุ่มสับสน เลยย้าน พี่น้องเฮาไปลงทุนหลายหม้องนะครับ เอารอบนี้นะครับนี่ก็คือ ผลงานของเซียนนาดีนะครับรอบ มื้อวันจันทร์ที่6ผ่านมานะครับคือมื้อคืนนะครับ โค้งสุดท้ายนะครับวิ่งรูดนะครับ6กับ2นะครับเจาะที่2นะครับ แต่ว่าบ่มี8นะครับพี่น้อง FC ก็เสียดายนะ เน้น26นะครับเน้น26กับ32นะครับ เสียดายโอกาสนะครับกับ46นะครับตัวเน้น แต่ก็มีผู้โชคผู้หมานอยู่นะครับพี่น้อง FC ผู้ พี่น้อง FC ผู้เข้าใจ เจาะเลขนะครับเจาะเลขโดยเฉพาะ เฮาพยายามเบิ่งเลขวิ่งนะครับเลขวิ่งเจาะเน้นๆให้พี่น้องเฮาก็ไปรูดได้นะครับเด้อบ่มีพลาดนะครับถ้าเอาไปรูดแบบนั้นนะครับ พี่น้อง FC เคยรูดเคยเจาะนะครับเนาะ ครับก็มาตามต่อกันอาจารย์อื่นนะครับเนาะอาจารย์ ของเจเปียนะครับก็รอบนี้นะครับหลุดไปนะครับของเจเปียมีเขามีหลุดนะครับ ครับของเจเปียก็พลาดไปรอบนี้นะครับเลขวิ่งก็หลุดนะครับ เป็น91ซะพี่น้อง FC ถ้าเจ็บเปียวิ่ง เลขวิ่งมา8นี่มีโอกาสหลายนะครับ ครับก็ถือว่า หลุดนะครับ ของท่านอาจารย์อเวียงจันทร์นะครับอเวียงจันทร์นะครับวิ่งลูดที่1นะครับ ครับอเวียงจันทร์วิ่งลูด1นะครับพี่น้องพี่ <coughs> ให้ความมั่นใจได้เลยนะครับท่านอาจารย์อเวียงจันทร์เลขวิ่งนะครับบ่เคยพลาดนะครับผม ของอเวียงจันทร์นี่ก็เคยพลาดอยู่นะครับแต่ว่าบ่ทีนะครับ ห่างๆโดนๆห่างๆพลาดเที่ยนึงนะครับ นี่สำหรับเลขวิ่งนะครับเนาะ เริ่มเอาผลหวยลาวให้พี่น้องเฮาเบิ่งตัวละค่าตะ นี่นะครับเดี๋ยวสิให้เบิ่งนะครับ ครับผลหวยลาวออกเนาะครับเนาะ ไปแบบด่วนๆเลยนะครับจันทร์ที่6นะครับตัวเลขแนวทางเซียนนาดีเฮ็ดไว้แล้วนะครับ เฮ็ดไปเรียบร้อยแต่เมื่อคืนนะครับก็จะออกไปเดินทางไปประชุม ครับ ลาวพัฒนานะครับ ครับเลขที่ออกนะครับ ครับเลขที่ออกนะครับ5 4 1นะครับ8 2 8นะครับพี่น้องที่541828นะครับ ครับ2ตัวบนนะครับออก28นะครับส่วนเลขล่างออก18นะครับ18นะครับ รอบต่อไปสิมีบ่สิยังบ่8นะครับพี่น้องที่ เราจังค่อยมาลุ้นมาเบิ่งไปนำกันนะครับ ครับนี่คือผลหวยลาวออกรอบ เมื่อคืนเนาะครับเนาะพี่น้อง FC เซียนนาดีเด็ด ตามแค่3อาจารย์นึงนะครับ3อาจารย์4อาจารย์เท่านั้นกับของเซียนนาดี นะครับ ครับให้ไล่สุดๆนะครับรอบ ให้ไล่นี่ก็คือ ของท่านอาจารย์อปากน้ำนะครับ เข้าบักเต็มๆเลยนะครับ พี่น้อง FC ครับ ท่านอาจารย์อปากน้ำโทรมาหลังหวยออกนะครับ ครับ ท่านอาจารย์โทรมาหลังหวยออก เพิ่นได้หลัก 6 นะครับ หลัก 6 หลัก 7 นะครับ เพิ่นได้นะครับ เพิ่นทุนหลายเนาะครับเนาะ แล้วก็เพิ่นก็มั่นใจตัวเลขของเพิ่นนะครับ ครับ เพิ่นได้หลัก 6 นะครับ บ่แม่นหลัก 7 นะครับ เพิ่นได้หลักแสนนะครับ ท่านอาจารย์อปากน้ำนะครับ เพิ่นถือว่าเฮงๆสุดๆนะครับ เพิ่นว่ารอบนี้นะครับ ของเพิ่น เพิ่นมั่นใจแฮงนะครับ ของท่านอาจารย์อปากน้ำนะครับผม ครับ มาชมผลงานของท่านอาจารย์อปากน้ำครับผมนี่ พี่น้อง FC โทรมาสายด่วนโทรมาเลยนะครับ แต่ว่าตัวเลขยังพันใด เพราะว่าเพิ่นพันเฮ็ดนะครับ เพิ่นดีใจอยู่กับตัวเลขของเพิ่นนะครับ ครับ วิ่งรูด 1 กับ 0 นะครับ แบบว่าเก่งท่อกัน คือจั่งเซียนนาดีบรรยายนะครับ ก็มาเข้านะครับ 18 ตรงๆนะครับ 18 ตรงๆเลยพี่น้อง FC ของท่านอาจารย์อปากน้ำนะครับ ครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับ ต่องวดทันทีนะครับ ของเซียนนาดีนะครับ ครับ ตามต่อนะครับ EP 2 นะครับเด้อ ตามต่อ EP 2 นะครับ เพราะมันเบิดเวลาแล้วนะครับ หลังจากจบคลิปนี้นะครับ เซียนนาดีก็สิลงตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาให้พี่น้องเฮาต่อนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับ คอยติดตามให้ดีนะครับ เซียนนาดีสิตามให้คือเก่านะครับ ของท่านอาจารย์อปากน้ำนะครับ เพิ่นได้หลักแสนพี่น้อง FC หลักแสนเกือบหลัก 7 นะครับ เพิ่นว่าเพิ่นได้นะครับ เอา โชคดีนะครับ ไปตามๆกันนะครับ พี่น้อง FC ครับ รอบหน้านะครับ สิตามให้พี่น้องเฮาคือเก่านะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับ